หกนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้เราจะไปขอเที่ยวที่เขาใหญ่นะฮะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้จะไปที่ที่เขาใหญ่นะนะครับไปกับเพื่อนๆนะครับไปสองคันนะมีฟิลาโน่แล้วก็มีฟอร์ซ่าหนึ่งคันนะครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นยังไงกันบ้างครับ
ตอนตอนที่ขึ้นขึ้นในวงเวียนอะทางนี้แหละเธอเขาจำได้ทางนี้แหละ ลงไปเปิดไฟมาเฮ้ยว่าพุ่งไปตรงไปวะ เดี๋ยวนะเธอไปทางไหนเนี่ยอยุธยาเหรอเขารู้ทางทำไมเธอไม่บอกอะโอ้โหโดนไปชุดเลย
โอ้ยสัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
วันนี้เราจะไปที่เขาใหญ่ไปกางเต็นท์กันอากาศหนาวครับตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบแล้วเราเดินทางออกจากแถววังน้อยนะครับ เราออกตั้งแต่ตีห้าตั้งแต่กรุงเทพแต่ตอนนี้เราก็ ขับมาไม่รีบครับวันนี้วันนี้ไม่รีบเลยแบบโคตรช้าเลยไปกันเลย let's go ปากช่อง ขึ้นสะพานไปเลยครับเลี้ยวขวานะทุกคน ขณะนี้แปดนาฬิกา แปดโมงเช้าอากาศเย็นกว่ากรุงเทพนะครับ โอ้โหทุกคนผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมตอนเช้า เส้นนี้ลมมันแรงขนาดนี้
ไอ้นี่หาเรื่องซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอ็งจะเดือดร้อน
อาจจะเป็นช่องเขาแล้วก็ลมมันพัดเข้ามาหรือเปล่า บริเวณลงปูนนะฮะทุกคน โอ้โห แรงมากลมแรงมาก รถเราก็ต้านลมเต็มที่เลยนะฮะ เพราะว่าด้านหลังบรรทุกของเยอะด้วย อื้อหือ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  เต็มที่เลยครับครับผมเกิดปัญหาเลยนะครับตรงบริเวณช่องเขาลงปูนนะลมแรงมากครับรถมอไซค์ผมเซเลยนะต้องขับช้ามากๆอ่ะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เลยครับ ไปกันต่อทุกคนเดี๋ยวเราเหลือสามสิบเก้านาทีครับ ก็ถึงแล้ว เออ ไป ไม่ต้องไม่ลง พอเราผ่านบริเวณช่องเขานะฮะเราก็จะมาแถวกลางดงนะแถวนี้อากาศหนาวนะฮะอากาศเปลี่ยนเลยจากอากาศอบอ้าวหรือว่าเย็นๆก็กลายเป็นหนาวไปเลยนะฮะอากาศลดลงไปเยอะมาก วันนี้เราก็เติมน้ำมันนะครับที่ปั๊ม พี ที นะตรงบริเวณตรงนี้นะครับก็เติมเต็มถังนะฮะ <laughs> อากาศเปลี่ยนเลย <laughs> หนาว มือแห้งเลยครับทุกคน
หนาวจังเลย ข้อยบ่อยากอาบน้ำ
<laughs> <laughs> ขาสั่น
มีนาบอกขับมากไม่ได้ปวดมือ
นี่เราเข้ามาในทางที่จะเลียบทางภูเขานะฮะซึ่งจะผ่านไร่สุภัตราไร่องุ่นนะตรงนี้ องุ่นอร่อยครับตรงนี้ โอ้โหอากาศหนาวเมื่อกี้เยอะเลย
หนาวเหรอ เป็นไรอะหนาวเหรอ
หนาวสุดๆนะครับทุกคน น้ำผุดมาทางนี้
มันมันไปทางนี้แต่แต่ว่าใช่มันมันลัดกว่าทางนู้น
อ๋อ ตรงนู้นผมเห็นดูแบบมันอ้อมไปอีกนิดนึงแล้วออกนี่ผมผมเข้ามาตรงนี้ปุ๊บตัดเข้านี่เลยดีกว่าเพราะรถสิบล้อเยอะ คุณน้าในหมู่บ้านนะครับก็มาจอดแล้วก็มาพูดคุยนะฮะบอกเส้นทางเรานะครับว่าให้ขับเส้นในนี่แหละครับแล้วก็มันจะขับง่ายไม่ไม่ไม่อันตรายมากสามารถตรงไปที่น้ำผุดธรรมชาติได้เลยนะครับตอนนี้เราก็จอดรอเพื่อนนะครับว่าเพื่อนหลงอยู่นะ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไปต่อเลยไปต่อเลย น้ำผุดปากช่อง
ตามมานะ
ขับตามมา มาอีกนะเร็วตามมาเลยตามมาเลยและเดี๋ยวตรงไปนะครับอีกประมาณแปดนาทีจะถึงบ่อน้ำผุดนะฮะ วันนี้ว่าจะไปพายเรือคายักนะไม่รู้ว่ายังมีน้ำให้เราเล่นหรือเปล่าแต่ก็รอชมกันนะครับผมมาเช้าแท้ถึงแล้วครับทุกคน น้ำผุดธรรมชาติไม่มีคนเลย จากตรงนี้ โอ้วันนี้มาเช้าครับคนก็เลยน้อย ทุกคนตอนนี้เราอยู่แถวบ่อน้ำผุดนะเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันนะฮะข้างล่างก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่าง สถานที่แถวนี้มีเยอะนะฮะมีหลายที่เลยสามารถมาดูตรงนี้ได้ก็จะเป็นพวกคาเฟ่ ยังคนไม่เยอะครับตอนนี้ยังเป็นเวลายังสายๆอยู่ยังไม่เที่ยงเท่าไหร่ อ๋อ
สิบชั่วโมงเอ้ยเอ้ยนาที
ฮะหกสิบชั่วโมง
หกสิบชั่วโมง
หกสิบนาที
หกสิบชั่วโมงนี่กี่เดือนวะเนี่ย
แกจะอยู่ทำอะไรวะหกสิบชั่วโมง
เออ เออ น้ำใสอยู่นะ น้ำใสอยู่นะ ที่นี่มีบริการ พายเรือนะครับก็พายเองได้ น้ำใสน้ำใส เติมพลังซะแล้วกินอะไรอ่ะ
ครับบ้าน
โอ้โห ที่นี่มีมีสัตว์ตัวใหญ่ด้วยนะครับเป็นกิ้งก่ายักษ์ครับที่นี่หาดูได้ เป็นกิ้งก่ายักษ์พันธุ์ปากช่องนะครับตัวนี้เขาจะนิ่งมากนะครับตัวนี้จับยังไงเขาก็จะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะครับเขาจะนิ่งมากเลยเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงจำศีลของเขาอยู่
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
โอ้น้ำเย็นมากครับ
ยังไม่ได้จับ
<laughs> อากาศ <laughs> ไม่จับเลยคืออากาศเย็นอะน้ำเย็นไม่รู้เย็นไม่เย็นไม่รู้ ลงมาดูข้างล่างครับทุกคน โอ้ มันเป็นตาน้ำนะทุกคนน้ำใสแบบน้ำใสจริงอ่ะ อืมทุกคน น้ำใสมากจริง แต่ไม่คงไม่ใช่เวลาเล่นของพวกเรา เราคงเล่นไม่ได้ <laughs> มันคงก็คงหนาวแบบสุดๆไปเลยอ่ะ ตรงบริเวณที่เป็น พายเรือคายักนะครับก็จะมีเรือบริการ เยอะมากๆเลย ก็เดี๋ยวลองไปดูครับผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันเดี๋ยวดูว่าราคาเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับผมก็มาซื้อตั๋วก่อน ด้านหน้า ระยะยาว
มันจะสวยแล้วก็จะเงียบกว่า
อ๋อ
ก็คือชั่วโมงหนึ่ง
ที่นี่จะมีสองราคานะครับในการพายเรือคายักนะ
ชั่วโมงหนึ่ง
มีระยะสั้นหนึ่งร้อย
อ๋อ
บาทต่อคนนะครับแล้วก็ระยะยาว
โอเคได้
ยาวสองอัน
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อคนนะ แต่แนะนำให้พายระยะยาวดีกว่านะครับ
ยาวสองลำ
เราสามารถพายได้ไกลมากๆเลยนะฮะ ไปได้สุดทางเลยนะฮะ แล้วก็ท่องเที่ยวได้คุ้มกว่า
นี่เราเป็นน้องส้มนะฮะ นี่น้องส้ม
เอาขาใส่ลงไป
น้องส้มน้องส้ม เป็นน้องส้มหมดเลย ไม่มีน้องเขียวเลยวันนี้ โอ้ นี่ลงลงน้ำได้ไหมนี่คันเนี้ย ไม่ได้ไม่ได้
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหอะ
<laughs> โอ้ยทางลงน่ารักนะ น้ำก็ไม่เยอะมากครับทุกคนแต่ว่าก็พอที่สำหรับ พายเรือได้นะ มาครับสมาชิกนี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านเรือนะฮะว่ายน้ำ
โครงเรือดิ
ว่ายน้ำเก่งทุกคนครับตรงนี้อดีตที่
เป็นอดีตเป็นอดีตทีมชาติโอลิมปัส
อันนั้นมันแคมปัส
ที่นี่จะให้ไม้พายสองอันนะครับผม สามารถที่จะเลือกได้นะ หรือว่าจะเป็นคนพายคนเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้พี่สตาฟช่วยก็ได้
ครับ
เขาใส่
เปียกไหม
เปียกไหม
เปียกไหม เดี๋ยวมันจะเปียกนะเราถอดไป
ออกตัวเลยฮะ
ไว้อย่ามาโดนหนูนะ ถ้าพายขวาไปซ้ายพายซ้ายไปขวาอ่ะ
อืมใช่
การพายเรือก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เราพายซ้าย เรือก็จะไปทางขวา เราพายทางขวาเรือก็จะไปซ้ายนะครับ
ไปเบาๆไม่ต้องรีบ
ก็พยายามพายไม่ต้องแรงมากค่อยๆไปนะฮะ พยายาม balance ให้ตรงนะ ก็ ถือว่าไม่ยากนะครับ เริ่มเริ่มพายไป อากาศเย็นแล้วก็น้ำใสมากๆครับ สวยงามเลย ที่นี่ถ้าใครแวะมาผมว่าคุ้มนะ ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท นะครับ ก็มาลองกันได้
มากับนักพายมือสมัครเล่น มาครับมาเลยครับยังไงครับไอ้เขียวไอ้เขียวพายไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวพายไอ้เขียวพาย ไอ้เขียวพายไอ้เขียวแม่กองไอ้เขียวแม่กองไอ้เขียวแม่กอง
ใสมาก กิ้งอ่ะ กิ้งเลย อุ้ยชนชนหัวชน มึงชัวหัว ปัง ตึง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 เอาลบลบ
แล้วมีหมูกระทะกินปะ
มีดีเราก็ต้องกินอยู่แล้วปะ เอา แย่
โอ้ยแก
เอา
การไฟฟ้า
ไปกันต่ออีกแปดกิโลครับไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ วิ่งตรงไปนะฮะ จากตรงนี้สนุกมากเลยดีไหมโอ้คนเยอะเลยนะพอเรากลับปุ๊บคนเต็มเลยวะ อุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่ ชำระค่าบริการ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเอาพระพึงลง มีงานวันเด็กตรงผาตอมใจไว้
จ้ะวันนี้ขึ้นฟรีจ้ะ
อ๋อขอบคุณค่ะวันนี้ขึ้นฟรีวันเด็ก <laughs> วันนี้ขึ้นฟรี <laughs> เอาตังค์ใส่ไว้ วันที่เรามานะครับมีกิจกรรมวันเด็กนะครับทางอุทยานก็ก็จะให้ผ่านฟรีนะทั้งสองทางเลยฝั่งปากช่องแล้วก็ปราจีนนะฮะ สวัสดีครับนี่เราเข้ามาที่เขาใหญ่นะครับวันนี้เรามาฝั่งทางด้าน อำเภอปากช่องนะครับ นครราชสีมา ในนี้ก็ยังเขียวอยู่นะฮะผมต้นไม้ยังสมสมบูรณ์มากอากาศเย็นสบาย วันนี้เป็นวันเด็กครับทุกคนเข้าฟรีนะวันนี้ก็เป็นโชคดีของเรานะนี่อ่ะทางเริ่มชันแล้วตรงนี้ ค่อยๆไปนะฮะ น้องนินไปทำเครื่องมาใหม่นะฮะก็ ขับป๋อเลยนะลื่นปื๊ด ล้างชุดข้างไปนะครับสี่ร้อยบาท ดีมาก ก็พยายามขับระมัดระวังนะครับในทางขึ้นแถวนี้บางทีรถก็จอดอยู่นะเราก็ต้องเช็คให้ดีว่าบางทีเขาอาจจะมีรถจอดจอดเสียอยู่ นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือระวังน้องช้างนะ น้องช้างก็จะอาจจะออกมาได้นะครับเพราะเป็นพื้นที่ของเขา ลักษณะต้นไม้คือเป็นต้นไม้ใหญ่มากๆเลยครับ ใหญ่จริงนะ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะ รู้สึกว่าฝั่งฝั่งปากช่องเนี่ย มันจะทางสะอาดกว่า แล้วก็ ใกล้กว่า เออ
เรามาวันนี้นะครับก็ผ่านบริเวณที่เป็น จุดกมสามสิบสามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินที่สวยงามมากๆเลยครับ แล้วก็เห็นวิวด้านล่างเป็น ปราสาทสวยๆนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นป้ายมรดกโลกนะครับ ให้มาถ่ายรูปด้วยกัน นะครับ ที่นี่กาแฟอร่อยนะครับผมโดยเฉพาะชาเขียวนะ ชาเขียวบริเวณตรงนี้จะมีร้านกาแฟอยู่นะครับ ชาเขียวรสชาติดีกลมกล่อมอร่อยมากเลยครับ เราใช้เวลาอยู่ประมาณตรงนี้ไม่นานนะครับ แล้วก็เดินทางต่อไปที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ที่นี่ก็จะมีโรงอาหาร แล้วก็มีร้านค้า อาหารบริการนักท่องเที่ยวที่มีหลายร้านนะครับ อร่อยมากเลย
ลานกางเต็นท์กำตะคอง ไม่รู้ว่าจะมีที่ว่างไหม <laughs> แต่ตอนนี้แน่นๆครับทุกคน
วันนี้บริเวณลานกางเต็นท์ลำตะคองนะฮะรถเยอะมาก แล้วก็มีคนที่เขา มากางเต็นท์อยู่หลายวันแล้วนะครับเขาจอดรถเต็มไปหมดเลยนะฮะเราก็ใจไม่ดีแล้ว ไม่รู้จะมีที่ กางเต็นท์ของเราไหมนะฮะแต่ก็จะขับเข้าไปดูก่อนนะครับ ถ้ามีที่ว่างก็ เราไปดูหน้างานอีกทีหนึ่ง ถ้าใครจะมานะครับ แนะนำมาเช้าๆนะครับ อาจจะมีที่ว่างดีๆให้เราได้กางได้
เราไปติดต่อสอบถามก่อนข้างใน
ถ้าใครมาติดต่อกางเต็นท์นะครับ ก็มาที่จุดของพนักงานตรงนี้นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่บริการนะฮะ เราสามารถมาแจ้งได้เลยว่าเราต้องการเต็นท์เท่าไหร่ ผ้าปูนอนนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาสายนิดนึง อุปกรณ์ต่างๆ ก็อาจจะไม่ครบนะครับ วันนี้ก็ได้แค่เต็นท์นะครับ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็มีหมอน มีผ้าห่มนะครับ ส่วนเบาะรองนอนเนี่ยไม่พอนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเข้ามากางเยอะนะครับ อุปกรณ์เขาไม่พอนะ พอเราจ่ายค่าอุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จแล้วครับผมเราก็ไปหาลานกางเต็นท์ได้เลยนะ สามารถกางที่ไหนก็ได้นะครับ บริเวณที่เขาห้ามกางเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้เลยนะครับ อย่างเช่นบริเวณศาลาเนี่ยกางไม่ได้นะครับ แล้วก็เดินหากันสักพักหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะครับ แล้วก็ที่สวยๆมีคนจับจองไปแล้วนะฮะก็ลองดูดีๆแล้วกัน เราสามารถที่จะเอามอไซค์มาจอดใกล้ๆ แล้วก็เอาของลงนะครับ เราใช้เวลากางเต็นท์แล้วก็จัดของไม่นานนะครับ พอ เราจัดของเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ไปรับประทานอาหารเที่ยงนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็ขับกลับไปที่บริเวณเดิมนะครับ ที่เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่เป็นร้านค้าเยอะๆ ตรงนั้นจะมีของให้เลือกซื้อเยอะมากนะครับ เราสามารถที่จะไปซื้อข้าวกล่องหรือว่านั่งทานที่บริเวณศูนย์อาหารได้เลย แนะนำให้ทุกคนนะครับที่มาเขาใหญ่นะ พยายามเตรียมเงินสดมาเยอะๆนะครับ เพราะว่าบางที่อาจจะมี สัญญาณบ้างไม่มีบ้างนะครับ วันนี้ก็จัดไปจัดเต็มเลยฮะกับข้าวแต่ละร้านเนี่ย ลักษณะเมนูจะเหมือนกันเกือบทุกร้านนะครับ มีร้านผลไม้ มีร้าน ขายข้าวแกง มีก๋วยเตี๋ยว มีทุกอย่างครับ แล้วก็มีร้านค้าที่ขายน้ำจะเป็นสวัสดิการของอุทยานนะครับ มีไอติมของหวานมีครบเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่เขา เอ่อย้ำเสมอก็คือเรื่องของขยะนะครับ เวลาเรากินเสร็จแล้ว จะต้องแยกขยะแล้วก็นำไปเก็บทุกครั้งนะครับ เพราะว่าจะมีน้องลิง แล้วก็มีสัตว์ต่างๆที่อยู่รอบๆนะครับ เขาจะเข้ามาแย่งอาหารได้ เพราะฉะนั้นต้องคอยระมัดระวังให้ดี
นี่ฝรั่งเข้าไปดูสัตว์กันเนี่ย แล้วเข้าไปน้ำตกแน่ๆเลย
ใช่ครับผมหลังจากเรารับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปชมน้ำตกนะครับ เป็นทางเดียวกันกับไปลำตะคองนะครับ เราขับตรงเข้าไปประมาณอีก ห้า กิโลนะครับ จะไปที่น้ำตกเหวสุวัตนะครับ
ถึงแล้วครับน้ำตกเหวสุวิท สุวัสดิ์ลิตาพันลบ ตึกตกตึกตึกตกตึกตึกตกตึกตึก มาแล้วครับทุกคนไปน้ำตกเหวสุวัตครับ ใช่น่าจะเป็นชื่อคนที่คนพบน้ำตกนี้สวิตลาบรูปหล่อ <laughs> สวิต
ชีวิตเรา
สวิตลาบรูปหล่อ
มีแค่เราเท่านั้นนะที่รู้
ใช่ ของโปรดของ
มีนา
มีนาก็คือ
ไส้ทอด
<laughs> เรามันคนจีนวายตั้งแต่กับป้าย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่น้ำตกเหวสุวัตวัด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  waterfall วู วู
โอ้ยสัตว์เอ้ย
น้ำตกเดินไปอีกสองร้อยเมตรซึ่งเป็นน้ำตกที่เดินใกล้มาก เคยมาที่เหวนรกบอกเลยว่านรกจริง
ก็วันที่ผมมานะครับผมสถานการณ์น้ำปกตินะ น้ำไม่ได้เยอะมากนะครับ น้ำก็พอมีให้เราได้ พอได้มองกรุบกริบนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับว่าสวยแบบเต็มรูปแบบนะฮะ ก็เป็นช่วงหน้า หน้าแล้งนะครับ เป็นช่วงที่แบบ ปลายฝนมาไกลแล้วนะครับ น้ำก็มีประมาณนี้ ก็ถ่ายรูปก็ยังสวยอยู่ นะครับ แต่ถ้ามาในช่วงหน้าน้ำเยอะ ผมว่ามันอลังการกว่านี้มากๆแน่ๆ
พอแล้วไหม แล้วเราต้องไปเหรอ ไม่ไหวแล้ว พอแล้ว ไปเราไปก็ไป
พวกเราก็ใช้เวลากันอยู่ตรงนี้แบบประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็นั่งพักผ่อนนะ ใครที่จะมาน้ำตกเหวสุวัตนะครับ แนะนำว่าให้มาก่อนสี่โมงนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาจะปิดประมาณห้าโมงนะครับ เดี๋ยวมันจะมืดนะครับ ถ้าเรากลับกลับมาให้มืดมากอันตรายนะครับ
เจ๊เอ๋ตัวใหญ่จังเลย
ที่นี่เราสามารถเจอสัตว์ได้มากมายนะครับ โดยเฉพาะกวางที่เขาใหญ่เนี่ย คือเขาเป็นเจ้าถิ่นนะฮะ เขาอยู่ทั่วเลยนะฮะ บางทีก็นอนอยู่ข้างถนนนะครับ อยู่เป็นฝูงนะ ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะฮะ เขาไม่กลัวคนเลยนะ เหมือนเขาคุ้นกับคนมากๆเลยครับ ผมขอตัดวาร์ปมาที่บริเวณลานกางเต็นท์ลำตะคองเลยนะฮะ เราก็จะมีน้องๆเต่าน้อยนะครับ ที่ผมเจอมีสามตัวนะฮะ ก็เป็นเต่าที่เชื่องมากๆเลยครับ น้องคิดว่าใบไม้เป็นอาหารนะครับ ก็ก็เดินตามนะ น่ารักมาก แล้วก็ไม่กลัวคนเลยนะครับ บริเวณที่เป็นลานกางเต็นท์จะมี สระอยู่นะครับ ก็จะมีเต่าที่อาศัยอยู่หลายตัวเลย วันนี้น้องมาโชว์ตัวอยู่ประมาณสามตัวครับ แล้วก็ตัวใหญ่สุดเนี่ยเขาจะเข้ามาโชว์ตัวมาเล่นกับ นักท่องเที่ยวนะครับ มาพบกับเมนูกลางคืนของเรานะฮะ เมนูมื้อค่ำของเรา วันนี้เราจัดอะไรบ้าง นี่ครับ มาม่า มาม่าหมูสับ ต้องกินร้อนๆนะ เพราะว่าอากาศหนาวมาก ต้องกินร้อนๆ ร้อนๆจะทำให้เราอบอุ่นครับ น้ำของเขา นะครับ ก็เป็นแซนด์วิช แซนด์วิชตอนมันต้องกินแบบนี้ อันนี้ช่วยได้ครับ สวัสดีครับทุกคน อากาศหนาวมากตอนเช้านี้ สิบองศา อาทิตย์ขึ้น เนี่ย สิบเอ็ดแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นก็เริ่มอุ่นขึ้นนะฮะ ไปทุกคนเดินทางต่อเขายายเที่ยงครับ เฮ้ยสมาชิกเรา พร้อมไหมฮะ
เดี๋ยวเอาเต็นท์ไปคืนก่อนพร้อมค่ะ แต่ยางแบน
ยางแบนเดี๋ยวไปเติมข้างล่างนะฮะ ไม่ต้องกลัว
เขายายเที่ยง
พร้อมไหม หน้าพร้อม ใจพร้อม
หน้าพร้อม อายไลเนอร์พร้อม
เออ
ปากพร้อม
สวัสดีครับ สวัสดีวันที่สองนะครับ วันนี้เราตื่นเช้ากันแล้วก็กินข้าวกินกาแฟเรียบร้อย ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาครับ เดินทางไป ที่ท่องเที่ยวต่อไปนะครับ วันนี้ตั้งใจที่จะไปที่เขายายเที่ยงนะครับ ที่กังหันลมนะ อาจจะได้ไป ปั่นจักรยานเล่นตรงนั้นนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ โดยประมาณก็ไกลอยู่พอสมควร เราจะไปหาปั๊มเติมน้ำมันเติมลมกันก่อนนะครับ อากาศลงไปถึง เก้าถึงสิบ องศานะครับ ตอนเช้านะ หกโมง หนาวมาก หนาวสุดๆเลย ก็ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับตอนที่เรามาเนี่ยเราไม่ได้แวะนะครับ ก็เลยว่าขากลับเดี๋ยวเราจะแวะไปสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่สักหน่อยนะครับ ฉันเธอของฉันใช่ไหม ลมลำตะคองครับโอ้โห วิวดีครับเดี๋ยวเลี้ยวข้างหน้านะเราจะไปเขายายเที่ยงนะฮะต่อไปนี่คือเหตุการณ์นะครับในการขึ้นเขายายเที่ยงทางพิเศษนะฮะทางปกติเราไม่ขึ้นนะฮะเรามาขึ้นทางลำบากนะครับก็เลยเกิดอาการไม่ไหวนะฮะก็เลยต้องเอาเพื่อนมานั่งอีกคนหนึ่งนะครับก็คือรถของผมจะซ้อนสามเลยนะก็จะบิดทีเดียวขึ้นเลยนะฮะทางนี้ อย่าหาทำนะฮะ ให้ไปใช้ทางปกตินะครับ
เขาลงเราอย่าลง นี่นะให้เขาลงเราอย่าลงพี่กิ๊กมานี่มาพี่กิ๊กมานี่มา เอามาได้ใช่ไหม
ได้ นี่นาตามมา เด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  ส่งไปแล้วไป
ระวังระวังข้างขวา
มีเนินอ่ะ
ที่เขารถกระบะ
เอาผิดทาง <coughs> ผิดทางแล้ว ต้องไปทางหลังข้างล่างนู่น กังหันลมนั่นนะ
หันลมไปทางไหนเหรอคะ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ โอเคครับครับ เราก็ใช้เวลาในการหาทางกันนานเลยนะฮะหลงบ้างอะไรบ้างสุดท้ายก็มาออกทางหลักจนได้นะครับ ทุกคนถ้ามาต้องมาทางนี้นะนะครับเราก็ขับตรงขึ้นไปก็ถึงจุดหมายของเรานะฮะ ยวบเลย
เธอรู้ไหมว่าที่หนูพูดว่าหนูไม่ได้ขึ้นมาบนเขาเพราะว่าอะไร
ทำไม
เพราะว่าไอ้กังหันลมมันไม่ได้มีแค่จุดนี้
อ๋อ
มันเป็นสิ่งที่ยาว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 
มันอยู่บนสันสันเขาใช่ไหม
ใช่แต่คือหนูไม่ได้ขึ้นมาบนเขา
ถ้าคุณได้ร้านนี้คุณจะทำอะไรครับ
ก็เดี๋ยวว่าจะซื้อกังหันนี้เลยอะค่ะ เล็งมานาน
เล็งมานาน
แล้วไปทำอะไรตั้งที่ไหนคะ
มาดูใช่
เปิดเปิดขายมือสองใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วไม่ไม่เขาประมูลประมูล
อ๋อ
ใช่แล้วเราถูกงวดนี้เราได้เลยอะ
แล้ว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 เตรียมที่ไว้หรือยังครับ
ก็เดี๋ยวปลูกที่หอนั่นแหละเดี๋ยวเอาที่หอ
ตรงที่หอข้างๆใช่ไหมครับ
ไม่ตรงระเบียง
ตรงระเบียง
ใช่เดี๋ยวตั้งตรงระเบียงเลย
อ๋อ อืม
แล้วแบบช่วยช่วยทั้งกรุงเทพ
ก็ก็จะช่วยเรื่องค่าไฟของชาวบ้านด้วย
ในเมือง ไม่ใช้คนเดียวในห้อง
<laughs>
<laughs> ไม่แบ่งเพราะว่าแบบมูลมาคนเดียว
ของคนเดียว
ไม่ได้เป็นคนมีน้ำใจอะไรเอบีเซน
โอเค
อันนี้ค่ะ
เก็บรวยเพื่อน
ด้วยเพื่อน
แต่
แต่
กินคนเดียวดีกว่า
<laughs> คนเดียวอร่อยกว่า
ใช่อร่อยกว่าค่ะ
ถ้าแบ่งเพื่อนก็คือหมดไว
เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวมันหมดใช่
เออใช่หมดไวไม่อิ่มไม่อิ่ม
ก็อิ่ม
เดี๋ยวสอบถามนิดนึงครับรีวิวการเดินทางขึ้นมา จากข้างล่างหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
คือเราอะ ไม่รู้ทางกันใช่ไหมคะแล้วเราก็มาจากฝั่งของเขาใหญ่มันก็ให้เรามากลับรถที่ตรงเขื่อนแถวแถวเขื่อนลำตะคอง
อ่า อ๋อ
แล้วเราก็เชื่อแมพค่ะ
อืม
<laughs> เราก็เชื่อแมพค่ะเส้นทางแรกมันเหมือนมันจะมีไม้กั้นไม่ให้เราขึ้นแล้วนะแต่เราก็ยังจะดื้อ
อืม อืม อืม
ขับต่อขึ้นมาแล้วก็เห็นว่ามันโล่งๆคิดว่าใช่แน่ๆ
เออ
เป็นไงนะ
มันเป็นทางตันนะใช่ไหม
โอ้ โอ้โห
ใครหิวตรงนี้ก็มีบริการร้านค้านะครับ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านหลังตรงนี้
อุ้ยกาแฟดริป
อันนี้กินแล้วเป็นยังไงครับ
ทำดิทำดิ
ไอเตนี่นี่นี่โน
แต่มันโตเกียวดิฟ
อันนั้นมันโตเกียวดิฟ
อ๋อ
<laughs>
เอาลูกชิ้นนึ่งครับ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ขายยังไงครับ
กาแฟดริปจริงๆด้วยอ่ะ
โอเคนี่นี่สอง เอาหมูอันนี้เนื้อหรือหมู
เอาแดง
หมูสอง ดิฟหมุนเลย โคตรคึกเลย
ถ่ายทันปะ
ถ่ายทันถ่ายหมดอะ ไม่เอาอะ
อืมตัวนี้มา
อะไรนะกังหัน
เออนี่แหละมันตัว
โอ้มี สองคนอ่ะเจียวหนึ่งเจียวสองเจียวสามเจียวสี่เพิ่มด้วย อาหาร
ส้มตำปูปลาร้า
สลัด สลัด อ่ะพี่ปั่นให้ดูไหม เอาไม่น่าตักเร็ว
เอ้ยพี่ไม่ได้
ตักเดียวเอ๊ะ
เอ้ยเอ้ย
เนี่ยเขาเรียกปั่น
โยก <laughs> ก็คือ ยายเที่ยงอ่ะเป็นเพื่อนกับยายแลม ยายแลมมันร้องต่อว่าไง ร้องดิร้อง
เมื่อตอนสาวๆตอนสาวๆผิวขาวตากลมผมยาว
ผิวขาวตากลมผมยาวแต่ยายเที่ยงไม่ใช่ เพราะยายเที่ยงอ่ะตื่นเที่ยงยายเที่ยงอ่ะตัวดำตาขาว ผมสั้น อยู่บนเขา
ตัวดำใช่ไหม
ตัวดำยายแลมที่ตัวขาวเพราะว่าเขาตื่นกลางคืน
อ๋อออกเที่ยวเหรอ
ไม่โดนไม่โดนแดด
เขาออกไปเที่ยวเออ แต่เขาเป็นเพื่อนกันนะยายยายแลมกับยายเที่ยงอ่ะ อืม
เขาเป็นคนโคราชเหมือนกัน
เออเป็นคนโคราช
เขาเลยแต่งเพลงไง
เออเขาก็เลยเป็น
อืม
ยายแลมเมื่อตอนสาวๆผิวขาวตาคมสนใจ
เลยทีอย่างเหมือนตอนยังเที่ยว
<laughs> ทำไงต่อ
ผิวดำตาตีผมสั้น
ผมสั้นเจอ มาแล้ว <laughs>
<laughs> ไปเลย
ข้างบนอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็ลมแรงมากเลยครับ ไม่สามารถที่จะ ถ่ายได้นะฮะ ผมเปิดไมค์แล้วแบบเสียงลมมันเยอะมากครับ ก็เลยใช้วิธีการพากย์แล้วกัน นะครับ ข้างบนก็สวยงามนะครับ ลมแรงนิดนึง นะครับ สามารถที่จะเดินทางโดยเดินก็ได้ หรือว่าจะเช่าจักรยานนะครับ คันละ ห้าสิบ บาท มีจักรยานสองแบบนะ ปั่นคนเดียว ปั่นคู่ แล้วก็มีรถกอล์ฟด้วยนะครับ แล้วแต่สะดวกเลย สุดท้ายนี้ก็ขอแถมภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ จากคาเฟ่สารนะครับ สารคาเฟ่อยู่บริเวณทางลงปากช่องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่สวยงามนะครับผม อาหารก็ราคาไม่แพงนะครับ เค้กอร่อยมากเลย แล้วเขาก็จะมีทุ่งหญ้าสวยๆ มีดอกไม้สวยๆ เอาไว้เราถ่ายรูปนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมรับฟังในคลิปของพวกเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ